อ้าวคุณพรณภาสวัสดีครับ เชิญที่ห้องได้เลยนะครับ
ตอนที่หนูบังเอิญเจอกับมันอีกครั้งที่สำนักงานประกัน หนูก็รู้แล้ว ว่าต้องมีใครสักคนที่โกหก เธอแน่ใจเหรอว่าที่แปลงนี้เป็นของเธอ
แน่ใจสิ ฉันจะมีต้นไม้นี้ได้
ตลกแล้ว นี่เป็นที่ของฉันต่างหาก แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันโล่งๆอ่ะมันไม่เหมือนรูปที่เขาส่งมาเลยอ่ะ รูปที่เขาส่งมามันต้อง มีเสาเข็มแล้วไม่ใช่หรอ เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะป้า ฉันก็ได้รูปนี้เหมือนกันเลย
ไอ้เอก ไอ้คนเหี้ย
กับพี่มันชื่อเอกเหรอ กับฉันมันชื่อทีม ตกลงแม่งชื่ออะไรกันแน่วะเนี่ย โอ้ยพี่ หยุดร้องก่อนได้ปะฉันเครียดจนจะบ้าตายอยู่แล้วนะ
แล้วคิดว่าฉันไม่เครียดเหรอ โดนไปตั้งล้านหนึ่ง แถมยังเสียตัวให้มันอีก
ฉันโดนไปล้านกว่า แต่เรื่องเสียตัว ฉันก็ไม่ติดหรอกนะ ฉันก็สนุกเหมือนกันอะ
แต่ฉันมีลูกนะ แล้วลูกฉันก็ติดมันมากด้วย ตอนนี้ฉันจะตอบลูกฉันว่าไงเนี่ย โอ้ย
เครื่องทำกาแฟ import จากอิตาลี เพิ่งส่งมาวันนี้เลยโอนเงินให้หน่อยนะ 350,000 เองถูกมาก
เครื่องทำกาแฟ import จากอิตาลี เพิ่งส่งมาวันนี้เลยโอนเงินให้หน่อยนะ 350,000 เอง ถูกมาก มันจะ create อะไรใหม่หน่อยไม่ได้เรื่องไงวะ ไอเอกกูไม่ได้โง่นะเว้ยมึงกล้ามาหลอกกูเหรอเดี๋ยวมึงได้เจอดีแน่เลย
เดี๋ยวพี่โอ้โหใจเย็นๆดิ
อะไรเล่า
ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวพี่ใจเย็น
กูจะด่ามัน
ฟังฉันก่อน พี่ ถ้าเกิดว่ามันไหวตัวทันแล้วมันหอบเงินเราหนีไปหมดอะจะทำยังไง ไม่อยากได้เงินคืนเหรอ ฮะ ใจเย็นๆดิค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนแล้วก็ตลบหลังมันตอนที่แม่งไม่รู้ตัวนี่แหละ เออ เออ
หลอกมาก็ต้องหลอกกลับ
หนู หนู มานั่งเล่นตรงนี้ไม่ได้นะ นี่มันที่ส่วนบุคคล ไป ไปออกไปเลย
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เรา